เคยสงสัยกันไหมครับว่าวันนี้เราเลี้ยงนกเราจะให้อาหารตัวไหนดี ยี่ห้อไหนดี วันนี้ผมแนะนำนี่เลยครับผมอาหารจากทางเวอร์เซเลลากากับตัวนี้ Australian Parakeet Mix นั่นเองครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการเลือกอาหารที่ดีเนี่ยเราจะเลือกยังไง ตัวนี้เนี่ยข้อดีคือมี วี เอ เอ็ม วิตามินอะมิโนและ mineral นั่นเองครับผมใส่ลงไปในอาหาร และนอกจากนี้แล้วนะครับ ความใหม่สดสะอาดของอาหารเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าหนึ่งในใจนะฮะเพราะว่าเอามือตักลงไปเนี่ยทุกคนดูสิว่าเทลงมาไม่มีฝุ่นติดมือเลยนะครับผมและหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าวิธีการคำนวณเนี่ยคำนวณยังไงบอกเลยว่าอัตราส่วนเนี่ยคำนวณง่ายมากครับในเปลือกกับตัวเม็ดธัญพืชนะฮะเราคำนวณง่ายคือให้อัตราส่วนไปเลย เจ็ดสิบต่อสามสิบ นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราชั่งธัญพืชเนี่ยเราก็คำนวณได้ง่ายๆแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอนเช้าเราก็ให้ตัวเม็ดสีหรือว่า soft food นะครับผมของนูทริเบิร์ดนะฮะปริมาณ สิบ กรัม และตอนบ่ายเนี่ยเราก็เอาธัญพืชมาให้เพิ่มอีก ห้า กรัมนั่นเองครับเราก็สามารถคำนวณได้แล้วง่ายๆ นกก็จะกินได้อย่างเพียงพอและนกก็จะสุขภาพดีอีกด้วย แค่นี้ก็เป็นเทคนิคและเคล็ดลับง่ายๆ ในการให้อาหารนกที่ไม่สิ้นเปลือง และนกก็ได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาไปทำตามดูนะครับ บอกเลยว่านกคุณจะสุขภาพดีได้ เริ่มต้นที่โภชนาการที่ดี กับอาหารจากทางเวอร์เซเลลากาเรา confirm